ก็ก็อย่างอย่างที่เคยพูดนั่นแหละครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันก็มีหลายคู่เนาะที่คบกันไปเป็นสิบปีแล้วไม่แต่งงานสักทีแล้วก็เลิกกันก็ก็มีผมเลยมองว่า เราก็ประมาณการกันเอาเองว่า คิดว่าสามปีก็เป็นตัวเลขที่พอเหมาะพอควรนะครับถ้านานกว่านี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ดีจริงๆใช่ไหมสุดท้ายมันบอกอะไรไม่ได้จริงๆผมแค่คิดว่าเวลาเนี้ยน่าจะพอเหมาะพอสมควรในการที่จะตัดสินใจว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันแน่ครับ ซึ่งอาจจะเร็วกว่านั้นก็เป็นไปได้อาจจะเร็วกว่านั้นก็เป็นไปได้ไม่คือเราไม่รู้ไงแต่ผมหมายถึงว่า ไม่ควรเกินคิดว่านะส่วนตัวคิดว่าไม่ควรเกินสามครับ
มีโอกาสคุยกับพี่เขาไหมเคลียร์
เอ่อมีมีโอกาสแล้วครับมีโอกาสแล้วครับซึ่งเขาก็เห็นด้วยเขาก็เห็นด้วยเพราะว่าเราโตๆกันทั้งคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วณโมเมนต์นี้เราแฮปปี้มากๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันครับ สวัสดีครับนนกุลนะครับทักทายแฟนๆชาว FEED ทุกๆคนเลยนะครับก็โอเคมากๆเลยครับงานก็อัดแน่นมีแต่บทที่เราชื่นชอบที่จะได้เล่นนะครับผมแล้วก็ เรื่องชีวิตส่วนตัวก็แฮปปี้ครับผมผมว่ามันก็น่าจะเป็นผลพลอยได้จากจาก ช่วงเริ่มต้นของชีวิตในวงการในชีวิตการทำงานที่แบบ เมื่อก่อนพอเรารู้สึกทำไม่ได้เราก็จะไปเรียน acting แล้วเราก็จะไม่เขินอายในการที่จะ โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเรายังไม่เก่งพออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ค่อยๆฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆไม่ไม่ไม่หยุดมันก็เลยทำให้มีผลพลอยได้ที่ดีครับ
ทำไมหนูต้อง challenge ความสามารถตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากจากระดับนี้ตอนนี้ไต่ขึ้นมาระดับแบบโอ้
โอ้ขอบคุณมากครับก็ ไม่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับมันก็คงแค่เรื่องเดียวเลยก็คือเป้าหมายในชีวิตผมที่เหมือนกับเอออยากจะเป็นนักแสดงระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็เลยมันก็เลยผลักดันให้เราอยากจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงมันก็เลยฝึกฝนตัวเองเรื่อยๆครับสุดท้ายถามว่ามันจะไปถึงสิ่งนั้นไหมก็ก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมมาถึง ความสามารถผมมาถึงตรงนี้ได้ครับผม
จริงหนูหนูถูกเป้าประวางเป้าไว้สูงมากเลยนะ
ครับ
เหนื่อยไหมกับการที่จะต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมผมมองว่าก็ไหนๆเราจะ คือความเชื่อมันฟรีเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็เชื่ออะไรที่มันจะทำจะทำให้รู้สึกว่าเราไปได้ไกลไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลย มันเป็นแรงกดดันที่ดีแล้วกันถามว่ากดดันไหมก็กดดันแต่ก็ เอ่อเป็นแรงกดดันที่ดีครับ
แต่นนชีวิตนนก็ได้โอกาสดีๆเยอะมากเลยนะ ถือว่าเป็นคนที่แบบคนคนหนึ่งในวงการที่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมาก
ครับ อาจจะใช้คำสวยหรูนะครับแต่ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่เมตตาครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นคำพูดที่แบบอยากอยากจะพูดมานานแล้วเหมือนกันที่แบบเออให้ให้โอกาสผมได้ได้ได้ทำแต่ผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
ตอนนี้เกณฑ์ในการเลือกว่าจะเออเล่นเรื่องไหนหรือว่ารับผลงานชิ้นไหนมันสูงขึ้นไหมบาร์มันสูงไหมนนสำหรับนนแล้วเนี่ย
เอ่อผมผมมองเป็นอย่างนี้ครับเอ่อ เอาแค่เราสนใจไหมแค่นั้นเลยแค่เราอ่านแล้วเราสนุกไหมเท่านั้นเลยหรือบางทีเฮ้ยเราเล่นซีเรียสติดกันสามเรื่องอาจจะพักใจมาเล่นเรื่องที่มัน น่ารักกุ๊กกิ๊กบ้างอะไรเงี้ยพักสมองอะไรเงี้ยครับก็เป็นอย่างนี้มากกว่า แต่คงไม่ใช่แบบโอ้โหต้องบทรางวัลเท่านั้นคงคงไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ถ้ามีก็ก็ยินดีนะ
นี่นะ
ครับ
แต่ก็คือดูความ สนใจตัวเองเป็นหลัก ว่ามันทัชกับความรู้สึกเราไหมว่าอยากเล่นไหม
ครับผม ใช่ครับเพราะเพราะผมมองว่าเวลาเราไปโปรโมทอย่างเงี้ยแล้ว เราก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่เรา ไม่ได้เชื่อว่ามันดีแล้วเราต้องไปพูดว่าแบบโอ้เรื่องนี้มันดีมากเลยครับฝากด้วยมันรู้สึกขัดขัดนะครับก็เลยพยายามเอาเรื่องที่เรารู้สึกว่าชอบและประทับใจมันจริงๆครับ
ชีวิตหนึ่งส่วนหนึ่งจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดหนึ่งได้มีโอกาสทำงานที่จีน
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็เจอโควิดนั่นโน่นนี่ก็ไม่ได้ไปทำต่อทีนี้
ใช่ครับ
แผนต่อจากนี้จะมีโอกาสอีกไหมฮะที่กลับไปทำงานที่นั่น
เอ่อผมไม่แน่ใจเลยครับผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้อันนี้ค่อนข้างตอบยากเพราะว่าเหมือนกับพอหลังจากช่วงโควิดมาเนาะก็ต้องยอมรับว่าเอ่อ สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดกระแสมันเริ่มซาปุ๊บมันก็จะมีโอกาสกลับไปยากเพราะว่าการแข่งขันที่นู่นเขาสูงกว่าเรามากๆคือประเทศไทยอาจจะมีนักแสดงหลักหมื่นแต่ที่นั่นเขามีเป็นหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งถ้าเกิดมันหลุดตรงนั้นน่ะอาจจะต้องอาจจะต้องรอให้มีโอกาสกระแสอะไรอีกทีนึงถึงจะได้กลับไปครับผม
แต่ยังมีงานติดต่อเขาบ้างไหมฮะงานที่นู่น
ก็จริงๆก็มีบ้างครับมันก็อาจจะมีแบบพวกอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะติดที่ถ่ายละคร ที่ไทยซะมากกว่า
อ่ะสำหรับผลงานปีนี้ของนนท์ที่เราจะได้เห็นกันในในปี
ครับก็ที่กำลัง on air อยู่นะครับก็จะมี รอยเล่มเกมออฟฟิศนะครับทาง Prime Video นะครับแล้วก็หารักด้วยใจเธอนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ ก็จะเป็น Remember นะครับจำจนตายของทาง Monomax ครับ
ผลงานต่อเนื่องเลยสาม
ต่อเนื่องครับแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่อง Mouse ครับของ True ซี เจ ครับ
ก็เยอะอยู่
ก็เยอะอยู่ครับแล้ว
ปีนี้รับงานรับละครไปกี่เรื่องหลังจากเรื่องเมาส์นี้คือเรื่องเมาส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่มีเรื่องต่ออีก
ใช่มีมีครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุมภา คิดว่าน่าจะหรืออาจจะปลายเดือนนี้จะเริ่มเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็มีกำลังคุยอีกสองเรื่องอยู่แต่ยังไม่ confirm นะครับอีกสองเรื่องก็เป็นภาพยนตร์เหมือนกันซึ่งเรื่องนึงจะถ่ายกลางปีอีกเรื่องนึงจะถ่ายปลายปี ครับ
ทำไมทำงานหนักขนาดนี้นะ
คือ พอมันเป็นงานที่เรารักแหละมั้งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบทมันน่าสนุกเราก็อยากรับเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันไม่มันก็หนักแต่มันก็ enjoy มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการทำงานสักเท่าไหร่ครับ
จะมีเวลาส่วนตัวเหรอ
ก็จะพยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดครับ
อ่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องสุขภาพอ่ะถามเรื่องความรักเลยเป็นไงบ้างกับกระแสที่มีมาตลอดตั้งแต่ช่วงปลายปีมันข้ามมาถึงปีใหม่
ครับเรื่องเรื่องความรักครับผม ครับ ก็ก็เอ่อผมว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อยู่ในไปในทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง มากขึ้นนะครับก็หวังว่าจะได้แขบสถานะเร็วๆนี้ ครับหวังว่า
ยังอยู่ในขั้นการเรียนรู้กันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไงครับเพราะว่าเออเราอาจจะได้ความต่างวัยหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องจูนเรื่องความคิดหรือว่าอะไรกัน
ใช่ครับคือเราอย่างอย่างที่เคยพูดไปเลยว่าเราไม่อยากรีบใช้คำว่าแฟนนี้ เร็วจนเกินไปจนกว่าเราจะแน่ใจในในใน step ที่ว่าโอเคเราไปด้วยกันได้จริงๆนะสุดท้ายแน่นอนว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ผมแค่อยากให้การตัดสินใจของเรามันมีน้ำหนัก คือไม่ใช่เหมือนกับ โอเครู้สึกชอบกันเลยนะเป็นแฟนกันเลยคือผมแค่รู้สึกว่าเราโตๆกันแล้วครับความรับผิดชอบก็เยอะด้วยกันทั้งคู่จะพูดอะไรแต่ละทีให้ทุกคนรับรู้มันก็ต้อง มันก็ต้องชัดเจนประมาณหนึ่ง ครับผมมันเล่นๆไม่ได้ครับ
จากเมื่อก่อนหนุ่มๆไม่มีแฟนไม่มีความรักพอเริ่มมีความรักทำให้รู้สึกเป้าหมายในชีวิตอะไรมันสดใสขึ้นไหมครับสว่าง
สดใสขึ้นครับผมว่ามัน มันชื่นใจขึ้นเนาะเวลาเราทำงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยได้ยินเสียงพี่เขามันก็เออชื่นใจอะไรเงี้ยแบบเวลาโทรคุยกันใช่ครับ ก็ดีครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความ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 รักที่ดีครับตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ยังไม่เจอก็เลยรู้สึกว่าไปในทิศทางที่ดีอยู่ครับผม <laughs> ครับ
ล่าสุดเพิ่งไป หอบหอบเค้กไป happy birthday ย้อนหลังน้องปีน้องปีมา
ต้องปีต้องปีใหม่ครับผม
ไงบ้าง
ก็เอ่อ น่าน่าน่ารักดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ เอ่อคือเราซื้อของขวัญเตรียมไว้อะไรอยู่แล้วเนาะแล้วก็มันจะมีของฝากจากต่างประเทศมันก็เลยจะดูลุงลังลุงลังหน่อยนะครับแต่แต่ก็ enjoy ก็ก็รู้สึกว่าก็หวังว่าน้องปีเขาจะ enjoy นะเพราะว่าเราก็ไปแฮปที่ร้านบอร์ดเกมเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราก็ชอบแล้วถ้าเกิดน้องเขาชอบเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ยิ่งดี ครับผม
เข้ากันได้ครับคุยกันได้ส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องอะไรกับปีใหม่
คือน้องปีเขาเป็นคนที่เข้าหาทุกคนได้อยู่แล้วแบบ friendly มากๆอยู่แล้วครับผมผมเลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้เป็นปัญหาเป็นความโชคดีของผมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า เอ่อคือจริงๆเอาถ้าพูดตามตรงเราก็ไม่เคยอยู่ใน position นี้มาก่อนเราก็เราก็คงต้องปรับตัวอะไรกันสักเล็กน้อยบ้างซึ่งมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆครับ
ยังมีความขัดเขินเนื้ออะไรกันอยู่ไหมฮะกับน้องปี
ขัดเขินกับน้องปีไหม เอ่อคิดว่าไม่นะครับคิดคิดว่าไม่นะครับไม่ไม่ไม่มีเขินนะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องความแบบเอ่อ เราไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เราพูดกับน้องเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องพวกนั้นมากกว่าครับ
มีคุยกับพี่แอฟบ้างไหมเรื่องน้องปีอะไรอย่างเงี้ย
คุยว่าอะไรนะฮะ
คุยคุยกับพี่แอฟบ้างไหมเออน้องปีเขาเป็นยังไงเพื่อศึกษา
อ๋ออ๋ออ๋อก็ก็มีคุยบ้างครับก็อย่างเช่นแบบเออน้องปีเขาชอบอะไรชอบทำอะไรไหมเอ่ออย่างของผมวันเกิดผมก็มีปรึกษาพี่เขาว่าเออซื้ออะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้มากกว่าครับ
เราชนะใจพี่แอฟแล้วต้องเอาชนะใจน้องปีด้วย
ก็ ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ <laughs> ครับผมเพราะว่าเอ่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่แอฟก็คือน้องปีเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับก็ฝากด้วยนะครับกับร้อยเล่มเกมออฟฟิศนะครับสามารถดูได้ทาง Prime Video นะครับแล้วก็หารักด้วยใจเธอนะครับดูได้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับและดูย้อนหลังได้ทาง Viu นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือ Remember นะครับจำจนตายแต่ว่ายังไม่ออกอากาศนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับทาง Monomax ครับ